เหตุการณ์สลดเกิดขึ้นที่อินเดียครับคุณผู้ชมครับเพราะเนื่องจากว่าครอบครัวหนึ่งที่ลูกชายวัย7 ขวบเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งแล้วคุณหมอก็บอกว่ารักษาไม่ได้แล้วแต่ว่าบ้านนี้ไปเชื่อพิธีกรรมทางศาสนาเนี่ยนะครับแล้วก็เอาเด็กไปทำพิธีลงไปในแม่น้ำคงคาครับปรากฏว่ากดจมน้ำอยู่หลายรอบด้วยกันเพื่อหวังจะให้หายแต่สุดท้ายเด็กเสียชีวิตนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณริมแม่น้ำคงคาแล้วครับในรัฐอุตรขัณฑ์นะครับครอบครัวของเด็กชายวัย7 ขวบเนี่ยครับมาทำพิธีนะครับจุ่มเด็กลงไปในแม่น้ำคงคาหวังปาฏิหาริย์ให้หายจากอาการป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวครับ อาการของหนูน้อยวัย7 ขวบคนนี้เนี่ยถือว่าหนักนะครับจนทีมแพทย์ก็บอกว่ารักษาไม่ได้แล้วก็ต้องดูแลอาการตามไปเรื่อยๆทางครอบครัวก็เลยหันไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พึ่งพิธีกรรมแบบนี้ครับเอาพิธีจุ่มน้ำท่ามกลางตอนนี้อากาศหนาวเย็นเลยนะครับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าผู้เป็นพ่อและแม่เนี่ยนั่งสวดมนต์อยู่บนฝั่ง ส่วนคนที่ทำพิธีก็คือคุณป้าครับที่พาน้องวัย7 ขวบเนี่ยไปจุ่มน้ำแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็เอาไปจุ่มน้ำต่อนะครับวิธีการเขาบอกว่าไม่ได้แค่จุ่มธรรมดาด้วยคุณผู้ชมผู้เป็นป้าใช้วิธีเหมือนกับการกดให้จมน้ำกดอยู่จมน้ำอยู่ใต้น้ำแม้ว่าเด็กจะร้องระงมก็ตามนะครับคนแถวนั้นเองก็เข้าไปเตือนบอกว่าอย่าไปทำอย่างนั้นเลยเนี่ยไม่ฟังครับไม่ฟัง เนี่ยฮะปฏิกิริยาของคุณป้าเนี่ยบอกอย่ามายุ่งแบบนั้นนะครับ แล้วเขาก็ทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกจนซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งเด็กชายวัย7 ขวบคนนี้แน่นิ่งไปเลยครับ
โอ้โฮ
ชาวบ้านอยู่บริเวณนั้นก็รีบลงไปแย่งตัวเด็กช่วยเหลือขึ้นมานะครับแต่สุดท้ายช่วยไม่ทันครับเด็กเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำตัวทั้ง3คนจับกุมไปในข้อหาร่วมกันฆาตกรรมเด็กชายวัย7 ขวบคนนี้ครับ